สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ วิธีการจองการใช้งานห้อง Chromebook นะครับลำดับแรกก็เข้าสู่หน้า Google แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกที่ Sign in หลังจากนั้นก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ Password นะครับ คลิกที่ Sign in เข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่แอปที่เราจะใช้ในการจองก็คือปฏิทินนะครับ ในการจองเราก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือเราต้องสมัครรับ ทราบปฏิทินของห้อง Chromebook ก่อนนะครับ ว่าว่างหรือเปล่า และอันที่สองก็คือในส่วนของการจองนะครับ การสมัครรับปฏิทินก็ไปที่ปฏิทินอื่นๆนะครับ คลิกที่สามเหลี่ยมรับดาวนะครับ ก็ดูเรียกดูปฏิทินที่น่าสนใจ คลิกที่ก็จะเจอปฏิทินหลายอย่างนะครับ คลิกที่เพิ่มเติม นะครับ คลิกที่ทรัพยากรสำหรับแม่สาย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็จะเจอปฏิทินต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เจอปฏิทิน Google Chromebook Room ก็คลิกที่สมัคร หลังจากนั้นกลับไปที่ปฏิทินนะครับ เห็นไหมครับ Google Chromebook ก็จะโชว์ให้เราดูว่า มีใครจองแล้วบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการจองการใช้งานนะครับ แล้วก็ไปคลิกสมมติเราจะจองวันอังคารในคาบแรกของชั้นม สี่ทับห้า ก็คลิกที่วันอังคารที่สิบนี่นะครับ คลิกที่แก้ไขกิจกรรม คาบแรกเป็นวิชาสังคมศึกษานะครับ ก็ใส่รหัสส สามหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง นะครับ หสี่ทับห้า สี่ทับห้า นะครับ คลิกที่ตลอดทั้งวันออกก็จะขึ้นเวลา เวลาของคาบแรกก็คือ แปดโมงยี่สิบ นะครับ ก็แก้ไขได้ ถึง เก้าโมง สิบ นะครับครูก็ เนี่ยเวลาเสร็จแล้วก็คลิกที่ห้อง เห็นไหมครับ ก็จะเจอปฏิทินห้อง Chromebook ที่ว่างอยู่ขึ้นสีเขียวก็คลิกเพิ่มเข้าไป ตัวนี้ก็จะบอกว่าเรียนที่ห้อง Google Chromebook Room หลังจากนั้นก็กดบันทึก ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ในการจองห้องการใช้งานห้อง Google Chromebook Room ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากที่คุณครูจองการใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนประเมินแล้วก็บันทึกการใช้งานนิดหนึ่งนะครับ ก็ไปที่ bit dot l y slash g a f e m a e s a i นะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ Chromebook Room นะครับ ก็คลิกที่ Login ตรงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนประเมินการใช้งานนะครับ ว่านักเรียนใช้เครื่องไหนนะครับ ใช้วัตถุประสงค์เพื่ออะไร ประเมินความพึงพอใจ แล้วก็กดส่ง นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ใช้งานแล้วนะครับ ก็มาพบกับเทคนิคต่อไปในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ